นี่วันนี้นะครับ มาดูพระลูกพี่นะครับ ก็จะมีนี่แม่ถูกใจทุกชิ้นนะ อันนี้หกเจ็ดหกเจ็ดนะครับ โสธรนะครับ
สี่เก้าเจ็ด
อ่าสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่สภาพน่ารักมาก สวยๆก็ต้องมีสามสี่หมื่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้นะครับ วัดตะแบกโอ้โหเนื้อหานี่เป็นสำริดเลย
ผู้สุข ผู้สุข
ปุสุกเสกนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปลง detail ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ
แหลมฟ้าผ่าครึ่งซีก
แหลมฟ้าผ่านะครับนี่ชัยวัฒน์นะครับ
ชัยวัฒน์
ก็เป็นเจ้าคุณศรีสนแล้วก็สมเด็จพระอาจารย์น่วมโหเยอะแยะปลุกเสกนะครับนี่ถือว่าเป็นพระดีอืม
สังฆราชแพรด้วยครับสังฆราชแพรด้วย
สังฆราชแพรด้วย
อันนี้พ่อเดิม
แล้วก็อันนี้พ่อเดิมนะครับ นี่ปิดตาพ่อเดิมนะ อันนี้เป็นเนื้อเอ่อทองผสมนะครับ นี่ดูดูด้านหลังตะไบนี่โอ้โหเหมือนนี่เลย เหมือนรูปหล่อน้องหลวงเลยตะไบนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ไอชุดชุดชุดนี้นี่การันตีเลยนะครับแล้วก็อันนี้
หลวงปู่ หลวงปู่ทวดวัดนวล
เป็นหลวงปู่ทวดวัดนวลนะ อันนี้นิยมสุด
ปีศูนย์ศูนย์หก
นะครับ นิยมสุดนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ถูกใจมาก นี่ นี่นะครับ ลงรักปิดทองนะ นี่ หูหายข้างนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามีดเก่ามาก นี่เก่ามากนะครับ นี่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 โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว